สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจ กับดิฉันสาวรักษ์คำหวาน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะ เป็นในส่วนของพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติค่ะ รัฐบาลเข้มจรรยาบรรณครู สั่งคุรุสภา สั่งพักใช้ใบประกอบวิชาชีพครูอัตราจ้าง เสพยาบ้า ครอบครองปืนเถื่อน พร้อมลงโทษทางจรรยาบรรณขั้นเด็ดขาด นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า ความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับครูอัตราจ้าง สังกัดโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองบัวลำพู ข้อหามีสารเสพติดยาบ้าจำนวน สิบสอง เม็ด และอาวุธปืนไม่มีทะเบียนจำนวนสองกระบอกไว้ในครอบครอง โดยได้ควบคุมตัวบุคคลดังกล่าวไปดำเนินการตามกฎหมายนั้น นายอนุกูลระบุว่ารัฐบาลโดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบว่าบุคคลที่ตกเป็นข่าวเป็นผู้ประกอบวิชาชีพครูจริง และมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูขั้นต้น วันออกใบอนุญาต หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันหมดอายุใบอนุญาต ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งล่าสุดทางโรงเรียนได้มีคำสั่งยกเลิกสัญญาจ้างแล้ว ในส่วนของการดำเนินการทางจรรยาบรรณของวิชาชีพ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับเรื่องเข้าสู่การพิจารณาทางจรรยาบรรณของวิชาชีพแล้ว ซึ่งการกระทำผิดดังกล่าวนั้น เป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง โดยจะนำเสนอต่อคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ แต่งตั้งคณะอนุกรรมการสอบสวน และดำเนินการพักใช้ใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพครูไว้ก่อน โดยไม่ต้องรอผลการสอบสวน หากการสอบสวนแล้วเสร็จ คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ จะพิจารณาวินิจฉัย กำหนดระดับความผิดทางจรรยาบรรณ ซึ่งกรณีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง ถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันที นายอนุกูลกล่าวว่า รัฐบาลสั่งการกระทรวงศึกษาธิการ เคร่งครัดในการตรวจสอบพฤติกรรมของครู และบุคลากรทางการศึกษา หากพบพฤติกรรมที่ผิดจริยธรรม ต้องดำเนินการอย่างจริงจัง ห้ามประนีประนอมต่อผู้กระทำความผิด เพราะผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกคนจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี และไม่ประพฤติตนไปในทางที่เสื่อมเสีย โดยเฉพาะครูที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ถือเป็นเรื่องร้ายแรงที่ต้องเร่งดำเนินการในทันที เพราะโรงเรียนจะต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยของนักเรียน และคุณครูทุกคนจะต้องเป็นที่เคารพและศรัทธาเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะ รมว.พม.ค่ะ ย้ำหยุดให้เงินขอทาน ทั้งไทยต่างด้าว ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมาย กำชับศูนย์คนไร้ที่พึ่ง ใช้กลไกสังคมสงเคราะห์ พัฒนาทักษะอาชีพ นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ปัจจุบันของปัญหาขอทานในประเทศไทยว่า ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจเรื่องขอทานกับพี่น้องประชาชน เพราะว่าเป็นปัญหาที่รบกวนพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนาน ซึ่งกระทรวงพม.รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบดีว่าการขอทานเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย โดยขั้นตอนในการดำเนินการจับกุมขอทานนั้น ไม่ว่าจะเป็นขอทานไทยหรือขอทานที่มาจากต่างประเทศ เมื่อจับกุมตัวมาที่สถานีตำรวจแล้ว ถ้าหากพิสูจน์ว่าเป็นขอทานต่างชาติ จะมีการส่งกลับไปยังประเทศต้นทาง ไม่ใช่เฉพาะประเทศกัมพูชาเท่านั้น แต่รวมถึงประเทศอื่นๆก็เช่นกัน แต่ถ้าหากเป็นขอทานไทย ซึ่งในส่วนนี้ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ทางกระทรวงพม.จะเข้าไปสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการเชิญตัวขอทานที่ถูกจับมาเข้าสู่กระบวนการสังคมสงเคราะห์ของกระทรวงพม.ในศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง สังกัดกรมการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ โดยจะมีการฝึกทักษะอาชีพต่างๆ นายวราวุธกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับประเด็นสำคัญคือการที่จะเชิญตัวเข้ามาอยู่ในศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนั้น ทางเจ้าตัวต้องให้ความยินยอม ซึ่งหากไม่ยินยอมแล้วทางกระทรวงพม.ก็จะไม่สามารถกักขังหรือหน่วงเหนี่ยวบุคคลดังกล่าวได้ จึงจำเป็นต้องปล่อยตัวไป แต่สิ่งที่ตนอยากฝากไปยังพี่น้องประชาชนคือ ประเทศไทยวันนี้เราพบปัญหาขอทานมีจำนวนมาก ในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก อาทิ กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ภูเก็ต และชลบุรี โดยที่สังเกตได้เห็นจากกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่มีประชาชนจำนวนมาก ซึ่งตราบใดที่ยังมีคนให้เงินก็ยังจะมีขอทานเช่นนั้น และคนที่ท่านกำลังจะให้ทานนั้น อาจจะมีเงินเก็บหรือเงินฝากในบัญชีธนาคารมากกว่าตัวคนให้เอง ขออย่าให้ความหวังดีนั้นกลายเป็นการสนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายของคนบางกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของรมว.พาณิชย์ค่ะ แก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนะคะ นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ กล่าวถึงการแก้วิกฤตผลไม้ไทย ว่าได้นัดหมายกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อหารือร่วมกัน ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะต้องจัดหาตลาด ต้องดำเนินการด้วยกันทั้งระบบ แบบไม่มีพรมแดนในการทำงานของแต่ละกระทรวง ส่วนประเด็นสินค้าสวมสิทธินั้น นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ต่อไป ยืนยันจะทำงานอย่างเต็มที่ และในช่วงนี้นะคะ ก็คาดว่าจะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อดูราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ และแก้ไขปัญหา จากนั้นจะเดินทางไปยังจังหวัดหนองคาย ขณะที่การเจรจากับสหรัฐนั้น รอนายพิชัย ชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาก่อน เนื่องจากขณะนี้ประเทศเวียดนามได้อัตราภาษีที่ร้อยละยี่สิบ ซึ่งงานเจรจาการค้าทุกอย่างยังคงเดินหน้าตามที่วางไว้ ส่วนการดำเนินนโยบายเร่งด่วน นายจตุพรระบุว่าขณะนี้ต้องดำเนินนโยบายแบบไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทยสำคัญที่สุด และให้ภาคเอกชนมาช่วยในภาคการผลิต รวมถึงการเปิดตลาดสินค้าใหม่ๆ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับตนเอง และพร้อมที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมค่ะ สั่งให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมป่าไม้ เร่งแก้ไขปัญหาชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ตามมาตรา หกสิบสี่ และมาตรา หนึ่งสองหนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้กับราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าตามกฎหมาย นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า ได้สั่งการให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมป่าไม้ เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ตามมาตรา หกสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง และมาตรา หนึ่งสองหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมุ่งเน้นให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการจัดทำที่ดินทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ให้กับราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าตามกฎหมาย เพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นผู้พิทักษ์รักษาป่า พร้อมปรับโครงสร้างการทำงานภายในกรมอุทยาน โดยให้สำนักอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำเข้ามาดำเนินการเรื่องดังกล่าว เนื่องจากมีหน่วยงานในพื้นที่ทั่วประเทศมากถึง สามร้อยสาม หน่วย ที่สามารถเข้าถึงและทำงานร่วมกับชุมชนได้อย่างใกล้ชิด สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานได้ทันที รวมทั้งให้นำระบบบริหารจัดการพื้นที่แบบบูรณาการหรือ ซี อี โอ มาใช้อย่างเต็มรูปแบบ ด้วยการให้หัวหน้าพื้นที่ป่าอนุรักษ์แบบบูรณาการทำหน้าที่เป็น ซี อี โอ ในการบริหารจัดการพื้นที่และงบประมาณทุกกิจกรรมในพื้นที่ด้วย เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ โดยเฉพาะการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานที่จำเป็น เช่น ระบบน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ระบบน้ำเพื่อการเกษตร ไฟฟ้า ถนนเส้นทางลำเลียงพืชผลทางการเกษตร และสัญจรไปมาให้กับชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ได้ ซึ่งเน้นการจัดการอย่างมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้ดีขึ้น ควบคู่กับการรักษาสมดุลของระบบนิเวศธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับในวันนี้ดิฉันสาวรักษ์คำหวาน และทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือ จับมือหกสิบล้านมือ ร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ